มึนมากเลยนะครับเพี้ยไฟ ยาอะไรกี่สูตรกี่สูตรก็เอาไม่อยู่ เสียหายหมดยอดอ่อนๆใบหงิกใบงอ ไม่รู้จะใช้อะไรมาจัดการมันแล้ว สลับกันใช้ ห้าหกชนิด เหมือน ไม่ได้ทำความรู้สึกอะไร ให้มันเลยนะครับเพี้ยไฟ สุดยอดมากๆ เดี๋ยวลองเคาะมาดู วิ่งกันขวักไขว่ เยอะมากๆบินได้นะครับ โอ้ มันไม่รู้รู้สึกอะไรเลยนะครับฉีด ฉีดยาเกือบทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นกัปตัน ไม่ว่าจะเป็นอีมิดา ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มควันไม้ และอีกสองสามตัว หามาใช้จนไม่รู้จะใช้อะไรฉีดแล้ว ก็จัดการมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมาลองสูตรง่ายๆดู เสียหายหมด ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงกิตมากันโดยตลอดเป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ จะมาทดสอบ อีกหนึ่งวิธีที่จะ จัดการกับเพี้ยไฟ เพราะว่า หมดปัญญาแล้วครับ ที่จะใช้ สารเคมีหรือแม้กระทั่ง สารอินทรีย์ทั้งหลาย ก็เอามันไม่อยู่นะครับเพี้ยไฟ วันนี้ก็จะลอง ดูนะครับ อีกหนึ่งสูตร ก็คือน้ำยา ซักผ้าเนี่ยนะครับ จะลองดู อันนี้ก็เป็นน้ำส้มควันไม้ที่หมักกับเปลือกไข่ หมักกับเปลือกไข่ไก่ไว้แล้วนะครับ จะลองใช้สองตัวนี้ผสมกันดู ว่าจะเอาอยู่หรือไม่ เดี๋ยวลองมา ติดตามกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ลุงกิจก็จะใช้ถังขนาดสิบห้าลิตร ก็จะใช้น้ำยาซักผ้ากับประมาณนี้นะครับ เทใส่ไปเลย สำหรับ อันนี้ก็เป็น สูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่ง น้ำส้มควันไม้ซึ่งหมักกับเปลือกไข่ไว้แล้ว มาลองดูกันสิ ว่ามันเป็นยังไงทำไมมันดื้อจัง เดี๋ยวก็จะลองไป จัดการกันดูนะครับ เนี่ย เป็นฝูงเลยนะครับแต่ละยอดแต่ละยอด มันสามารถบินหนีได้ เนี่ยเพี้ยไฟ ยอดเสียหายหมด เดี๋ยวมันจะพวกพวกเพี้ยพวกแมลงนี่ต้อง จัดการช่วงเย็นๆนะครับ แล้วมันก็บินหนีได้ด้วย พวก เพี้ยไฟนี่ จะฉีดให้โชคเลยนะครับเนี่ยมันจะบิน แต่ในกล้องถ่ายนี่จะไม่เห็นแล้วครับ มันจะบินได้ด้วย เยอะมากๆไม่เคยเจอเคยเจอขนาดนี้ ขนาดฉีดยาวันเว้นวันก็เอาไม่อยู่ เดี๋ยวเรามารอ ชมผลงานกันนะครับ ครับก็ฉีดพ่นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพ ดูไม่ได้เลยนะครับ ปลูกใหม่ปลูกเก่า <coughs> เสียหมดเลย อันนี้ก็กำลังฟื้นขึ้นมา แต่ทางบนนี่ดูไม่ได้เลย อันนี้ พ่นตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวจะให้ชัวร์เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาอัปเดต ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับว่า จะชัวร์หรือมั่วนิ่ม สำหรับน้ำยาซักผ้า จะจัดการเพี้ยไฟได้จริงไหม เดี๋ยวมารอติดตามรับชม กันนะครับ รุ่งเช้าของวันใหม่ วันนี้ลุงกิตก็จะพาทุกคนไปตรวจสอบ เพี้ยไฟกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเย็น ได้ทำการ ฉีดพ่น น้ำยาซักผ้า กันไปนะครับว่า ผลที่ออกมาจะเป็นยังไง จะได้ผลยังไงเดี๋ยวเรา ลองไป ทดสอบตรวจสอบกันดูนะครับ เริ่มจากยอดนี้ ยอดนี้ มีบ้างแต่บาง แต่ไม่ค่อยวิ่งไม่แน่ใจว่าตายหรือว่า ยังไง มีอยู่แต่ไม่วิ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่า สลบสลายอยู่หรือว่ายังไง แต่ก็มีบางๆนะครับไม่ได้หนาแน่นเหมือนเมื่อวานเดี๋ยวดูยอดเกินกัน ไม่มีนะ ลองดูยอดนี้ดิ มือเดียวนะครับลำบากนิด เคาะ มีอยู่บ้าง ที่เห็นวิ่งอยู่นี่หนึ่งตัว สองตัว ก็ ก็มีอยู่นะ ไม่ถึงกับหมด แต่ก็บางไปเยอะ ลักษณะนี้ ก็ต้องพ่นซ้ำอีก บางไปกว่าเก่าเยอะเลยครับจากที่ มองเห็นเยอะแยะมากมายเมื่อวานนี้ก่อนที่จะทำการพ่น แต่วันนี้ก็มีบางมาก เดี๋ยวดูยอดอื่นอีก ลองดูยอดนี้สิ เนี่ย ยอดนี้ก็แทบจะไม่มี พอมีอยู่ ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ระดับหนึ่ง ถือว่า ดีขึ้นเยอะ ไม่ใช่ว่าจะปราบ กันได้ง่ายๆนะครับเพี้ยไฟแต่ว่า ลดหายไปขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ถือว่า ได้ผลอยู่ อันนี้ยอดนี้ อาการหนักลองดูดิ ก็มีอยู่ปะปลายนะครับ ไม่ได้หนาแน่นเหมือนเมื่อวานนี้ เดี๋ยวต้องลองทดสอบ ซ้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเย็นวันนี้ ก็ยังถือว่าดีกว่า พวก ที่ซื้อมานะครับ ช่วงนี้ที่อาการหนักแบบนี้ก็เพราะว่า องุ่นลุงกิจกำลัง ลูกแก่อยู่นะครับก็เลยใช้สารเคมีไม่ได้ เนี่ยลูกเขาแก่อยู่ก็เลยใช้สารเคมีไม่ได้ก็เลยใช้แค่พวก ชีวภาพนะครับ ก็เลยอาการหนัก ใช้ไม่ได้นะครับชีวภาพ กันอะไรไม่ได้เลย ยิ่งฉีดเหมือนก็ยิ่งเยอะยิ่งฉีดเหมือนก็ยิ่งอาการหนัก เอาไม่อยู่นะครับพวก ที่เขาโฆษณากันว่าดีดีดีนั่น เอาไม่อยู่สักตัวเลยนะครับ ประเภท ชีวภาพทั้งหลายนะครับก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ น้ำยาซักผ้า ถ้า ผลออกมาประมาณนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ผลเพราะว่า จะให้หมดไปทีเดียวเลยเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพียไฟ ถ้าบางได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ทดลองไปทดสอบกันดูนะครับทดลองกันดูของมันทดลองกันได้ ในเมื่อมัน เอาไม่อยู่จริงๆมีอะไรใครว่าดีก็ต้อง ทดสอบกันนะครับถ้าไม่งั้น องุ่นของเราก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลุงกิจก็จะทำการพ่นซ้ำใหม่อีก สักครั้งสองครั้ง ใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้มีสารอะไร อย่างมากเราก็เอาไปผลองุ่นสุกเราก็เอาไปล้าง ทานกันได้นะครับ ไม่มีสารตกค้าง ประเภทนี้สามารถฉีดได้บ่อยๆนะครับฉีดทุกวันก็ได้ นะครับก็ลองไปทดสอบลองทำกันดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดี ให้ได้หาสาระดีๆมาฝากกันอีกต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ ไว้พบ กันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ